สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับที่ทรงอภิญญาเล็กก็ดีทรงอภิญญาใหญ่ก็ดีคำว่าอภิญญาเล็กก็ได้กัมโนมยิทธิ สำหรับพิญญายก็คือพิญญาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิทอย่างนี้เรื่องการเป้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่านทำให้ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันว่าเมื่อท่านท่านไเฝ้าองค์สมเด็จตะสัมาสมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพทัพทีแก้วมีพระพุทธดีกาตรัสว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นระโสนดาบันเธอยุมปฏิบัติแบบนี้ขึ้นึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหารีปริกได้สัญญา ทางนี้ไม่ได้หมายความว่าจะพาะพระอย่างเดียวพระว่ายกทำได้เรียนกันมาแล้วสองให้จเจรณาสุสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสละอัสมิมนะคือการถือตัวถือตนและตัดสก,กายะทิฏฐิเป็นตน้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญานเพื่อความเป็นประสยนดาบังของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นทิสสนน่สุขมันในอุบาสุกุมบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบัติเ่นนั้นเพื่อความเป็นประโสดาบันของท่นานเมื่อเคลื่อนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอท้บอีกหน่อยหนึ่งเพื่อการกระตุน้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็นระโสรนดาบ,บันนี้สําหรับี่ผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยากแตนี้ท่านผู้นี้ท่านบำเพ็ญบารมีมาในด้านอุตตภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ไดเจ้าทําอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสําหรับต่อตนี้ไปก็ขอต่อมาวานนี้ ท่านมันทึกไป้วา่า19กรกฎาคม2506เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมำยำเวลาของท่านนะดูดูมันว,าว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างเ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีถ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจอยูเ่เสมอว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวออสกพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตเข,ข,ขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่ศักท์ว่าทำไม่ใช่ศักท์ว่าฟังคุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวล,ลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเทนตอนนี้จิตสบายมากแล้ใช้คำภาวนาวา่าขีนาสวาอนิยตาอารมณ์สบาย แล้วท่านก็จเจริญต่อไปต่อไปจนท่านจิตมีความสมบายถึงที่สุดเมีารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการเมีารมผ่องใสใจเป็นสุขสุขในที่นี้เราจะพิจารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัวมันทีพุงท่านมันยอดเหลือเกิน แล้วท่านก็จะเริญต่อไปจนใจสบายต่อไปทั้งกะพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาอีกหรือว่าท่านนปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าหรือว่าท่านนิรารถนาสาวกภูมิเหมือนกันใช้ตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าเกาะพระพุทธเจ้ากันแกเหมือนเกาะชายสนติ พบแลจินทูลถามว่าคาถานี้สำหรับวิปัสนาใช่ไหมถ้าเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมพระผีวนาสวานียตาก็แสดงให้ความเป็นพระผีนาศพระขีนาศก็คือพระอรหันต์แล้วที่มีถามองค์สมเด็จพระสูนทร่าวานนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหมให้นก็ตอบไปใช่ แล้วเขาก็ท่านก็าถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีกสมเด็จพระผู้มีพระพ่ะายเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพานพานนิพพานสุขขังถ้าไม่ดีนะเมื่อจิตเป็นสุขมีรมรักนิพพานว่าจะกจินเหล็กก็พิจารณาว่านิพพานาสุขขังทว่าอย่างนั้น ที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี่ผมไม่ได้บังคับให้ท่าน,นปฏิบัติตามนี้นะเป็นเพียงว่าให้รู้ปฏิบัติกาของพระองค์หนึง่งซึ่งในสมัยปัจจุบันเท่านาคใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สาม,มารถทําอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานแล้วเราไม่มีโอกาส เพราะว่าทำพระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาดจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจทีกอย่างเราก็ทําได้หมดเป็นนั้นว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสุขว่าท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาวันนิพพานสุขรังเมื่อถึงจิตถึงนิพพานแล้วตอนนี้สงสัยสิอย่าลืมว่านั่นท่านได้ปัญญานะ เมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานเกือทิศมานกายเข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทําความรู้สึกว่าจิตนี้สงบมากคําว่าทำความรู้สึกนีไมาเจนนิ่งเฉยๆคือควบคุมกําลังจิตให้ว่างจากสัมผัสกิเลสทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเมื่อจิตสงบรากแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสนู่นิพพานภาวนาวาน่านิพพานสุข,ขัง ย่งไหมจิตขึ้นสูวพระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพรนิพพานชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็นตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาว่นนิพพานและสุขขังถ้าเราเป็นสุข,ขาวิปัสสโกก็ถืออารมณ์เป็นสําคัญ สำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มโนวิธิก็ต้องนำอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยตัวท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพพานภาวนาวานิพพานสุขครั้งสำหรับท่านสุขาวิปัสสโกเดวาตีวิโชตีวิโชนี่เห็นวานิพพานก็นิพพานภาวนาวานิพพานสุขคร้งที่เป็นสุข แต่ว่าท่านสําหรับท่านสุข,ขวิปสัสสโกไม่เห็นจิตเป็นสุขมีรมว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะชั่วขนาดนั้นให้ใช้คำพมนาวนานิพานนสุขทังจิตที่ได้จับพนิพาน์เป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะไม่ใช่เรื่องว่าท่านทั้งหลายจะต้องทําเรื่องของท่านผู้บันทึก ท่านหลายจะทํำยังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ต่อไปตามบันทิกของท่านพาดเหตว่าปิญญาประาสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวว่าท่านก็ยุ่งอะไรกัฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพห้ารกตรงกับวันแรงสิบสี่ท่าเดบนแปด เข้าเจริญสมนาธรรมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาตรงวันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับอารมณ์เกิดสายสว่างซึ mm ่ง hmm. ไม่เคยมีมาในการก่อนถ้าพยายามทำไปตามลำดับไปทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมาฐานนี่โดยมากเมื่อก่อนที่จะทําจุดปลายก็ไม่จะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเรานะ่ยมันไปปล่องอยู่ตรงไหนเรื่อนดับแรกท่านก็จะปนาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมาฐานจิตเป็นสุขทังนี้สุดทัง้งชานสี่วิ้งาชานสี่วิ่งเขาไปชานแปดถอยหลังลงมาจับปริยสัตตี จิตสะอาดผ่องใสถอยลงม,มาเทวุาจารสมาธิจับเมตตาพมิหันสีจิตเข้าถึงนีสุดทันทีถอยลงมาเทอุปจารสมาธิจิตจับอุปกมรมฐานที่าทั้มทททงมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีนนนนนนความติดพันในภาพในภาพกฏใดใดถอยลงม,มาึงอุปจารสมาธิเข้ามรณา,านุสติกรรมฐาน เมื่อรมถึงนี่สุดถอยลงมาถึงพุปจาระสมิจักบารมีสิบประการแล้วถอยลงมาจับปหาเารปปิโกและสัญญาแล้วถอยลงมาตัดอออตมิมานะความถือตัวถือตนแล้วถอยลงมาจับสกายาทิฐิยนกระทั่งเข้าจุดถึงขีนาสวานิยตาไม่วีธีทำเขาทำกันแบบนี้ จะไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วน่มันยังเกาะจิตดจดิตไหมแต่มันต้องใช้เวลามาแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้จับอารมณ์ข้นจุดไหนจิตเป็นโปร่งสบายไปหมดไม่มีรมเกาะอันนั้นใช้ได้หรือว,ว่าเป็นฌานเตรียมระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจับตัวปลายถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เรียงลาดับตามดังนั้นลงมา บว่าจาา้าพาหมับนถาา้าพดาหมณจงสถึงสีนาสวานิีตาอารมณ์ปักแน่นแล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่นก็ไปแางสูงสุดอารมณ์เป็นสุขจับหาน,นิพพานาบาวนาน,นิพพานสุขขังต่อไปท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจด,ดูอารมณ์ตอนนี้จิตท่านเป็นทิพนี่เธอดูใจท่านตนเองได้ เั็นกระตดวดูลมเห็นจิต่องใสเหมือนกับแก้วสะอาดแต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยๆมีการไหวตัวก,กับเพื่องกับเพื่อมจึงรู้สึกว่าจิตนีอย่างดีไม่พอยังได้ถอนจากนิพพานมาสุขรข้งเอาลมเข้ามาจับทีนาสวานิยตาใหมา่คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีรอรมจำใสมาก แล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานประสบขังจิตทรงตัวตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตอินเป็นอภิญญาภระสมาบัติอภิญญาหมายว่าวรู้ยิ่งจิตเนี่เรามาเกิดเพราะท่านพูดได้พภิญญาภละคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึง แล้วเข้าถึงผลที่ตนสุอภิญญามาแล้วควบกับวิปัสนาวิปัสนาญาณตรงตัวโอ้ลิ่นแบบนี้สนุกจะตายลันดีนะ่ะเทยหน้าเทิรหลังเทิหลังเทินหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุขตามันเทกท่านว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะผอนเวลาเอียนาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่ก้านาฬิกาตรง จะถอนเวลาซึ่งอริกาตรงเพื่อกินข้าวแต่ว่าตอนนี้ฉันจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไร่ก็ไม่ออกจีตเป็นฝักแน่นมันไม่ยอมทายสมาธิที่จะรมณเป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมากมาเออกำลังใจของเรานีดีพอแล้วมีกกำลังใหญ่พอยาสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสทันหลายมันสลายตัวไปได้ ก็อย่างนั้นตามที่ตนปรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านพิจารณาว่าไอ้การที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วจำให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวทนว่าการที่จะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วลมันยังไม่ถึงจุดนั้นมันใกล้ขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์อบหน้ากิเลตัณหา ้กิเลสตัณหาเนี่ยมันยืดหนา้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ต้องเปนที่สิบเก้าวันนี้ก็พบมันอีกแต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสมากเจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉยนี่แสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนใช่มันไม่ปลขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌาน แต่ความจริงนนกีเลสนอนในกิเลสยังไม่หมดถ้าเสริมอะไรมันโผล่หน้ามาเหมือนนั้นนี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกําลังชาญมากกว่าวิปัสนาญาณพระพุทธเจ,จา้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นพระโสดาบันนี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันมงสงบมันสบายแล้วก็จะเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจา้า<ม>ให้มันถึงจริงๆริก่อน ใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวแล้วท่านบอกว่าจริงบอกให้อีเลตมาเลี่ยงไปบอกเองถอยไปไม่เจ่เรื่องเขาเองจะมายุ่งกับฉันฉันไม่ต้องการเฮ้ยทำไมถือว่อาฉัานนึกว่าโก้มึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีก มึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลนหลายแสนสงกลับแล้วหลายแสนสงไขกลับแล้วต่อที่นี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้เป็นอนันากูจะต้องหลีกไปและทําลายมึงให้พี่นาดไปเพื่อการเข้าผลิปานของกู <Yes. S 1> นี่ก็ใช่กันอย่างนี้ <Yes. S 1> ใช่กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสําคัญ ท่านเกลือบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าวิญญาสมะสระสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืนจะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอวิญญาพสะะสมาบัติเพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งจำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปไม่ไม่ได้ว่าอะไรไป ทำไปตามอัญยาศาัยของตัวนราดีชอบใจตอนไหนทําตอนนั้นนี่เป็นเรื่องร่ายฟังแต่ละบุคคลนี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ที่สิบเอกรกฎาคมสองพห้ารยหกวันนี้เวลาสิบเก้านาฬิกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่ถึงได้ ท่านยอ่อยท่อนสังเวชี่เจต,ตอนท่านบอกว่าตอนเช้าฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืน <c oughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าคำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เปลี่ยนไป ถึงใกล้รุ่งพอใกล้รุ่งรู้สึกตัวชานถอยลงมาเคยจับวิปัสสนาญาณเพราะกำลังสมาะามันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมาหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเชา้าคนผู้หญิงสาวสาวมากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมด แต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี่พอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปแล้วอย่างธาตุสี่แยกออกแปกการสามที่สองแหากการสามที่สองเป็นอาศป็นสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทำเคยยไรื่องได้ เป็นอันมาการอารมณ์รักเท้าสาวมันก็นเลยไม่มีถ้าเทาสาวพวกนี้จะตั้งใจจะมาขายแล้วก็จริงไม่ใครซื้อแน่้องตาจะก็ไม่ซื้เนี่ท่านพูดทนไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนับขบรรดาท่านหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังขบันดาจะเลยมปโัษนาไปหมดเรื่อง ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่22กรกฎาคม2 5 0 6เวลาเช้าข้าพิญญาพระสมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกท่านไม่เลิกแน่ไอ้เรื่องพิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็กขาดว่ามันทั้งกวันละกันสิท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะ <c oughs> ให้พวกเขียนมากำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลตจิตรักพระนิพันธ์กิเลสมางอย่างมันพุ่งเข้ามาจะเป็นการเตือนว่านี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนหน่อยส,สาวสวยรวย,รยมีเยอะแมหน้าตากระจุงกระจิม๋มเนื้อนุ่มนิ่มมันน่ารักอย่าเพิ่งไปมีานอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่า นกินเลสบางตัวบอกว่านี่เพื่อนนี่จะไปทําไหม่เลยทรัพย์ส,สิ่งองเรามีเยอะแยะไปโห่มหใหญ่โตมหโหลานจเจ้าสกี่ร้อยล้านก็ได้ถ้าว่าทําอย่างนี้แล้วไอ้กิเลสตัวปรีก็บอกนี่<ม>นี่นีนน่ี่รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี้มันไปกัดตัวเป็นศัตรูกระเจ้า ทำลายมันสียก่อนที่จะรีบไปนิพานทําไหมเรื่องนิพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาอะไราคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปไปเสพนอยามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเกลียดเจ้าเรามีความรู้สึกไว้เจ้านี่คล้ายๆกับว่าจบเน่าที่เราไม่พยงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากสุกราจากไปอารมณ์มนิพัยก็แจ่มใสทำไปเจนกทั่งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มนิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌานเวลานั้นเจ้าอยู่งตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้รู้สึกคันๆเอามือไปลกเข้าเจ้าอยู่มันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเฮ้ วันนี้มันเรามันเลนวบูชานี่ทาไมนี่ทำไมไปทาให้ยุงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีหัวใจเสียมันนั่งคิดในใจว่านี่พระโสโดาบันเนี่ยเขาไม่ทํากันอย่างนี้นะขอบคุณนะพระโสโดาบันเขาไม่ยุ่งไม่ได้ยุ่งกับมดไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสโดาบันเขาดียังไง เมื่อตะสิงกําลังใจว่านี่เรามันเร็วมากเสร็จแล้วนี่เอาแก่ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบก,กวนว่างแขกไม่ได้แล้วว่างดะเวลามีแขกมาถ้าก็จับอริยสัตว์ในทุกขอริยสัตว์มาสุปสัญญาม้างถึงจดจับอณิจงังทุกขานัดตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดเาอเล่าให้ฟังต่อไปว่าเนี่ยบันทึกของท่านนาะมไม่ใช่นางเล่า บอกว่าจับพริญญาพระสมาบัตต่อไปแป๊บเดียวรมใจเป็นศขดิ่งทิ้งจุดจบก็ได,ด้พบองค์สมเด็จตัสมาสมพุทธเจ้าพระองค์ได้มีพระพุทธดีกาตััสวา่าท่าขยันแล้วสนใจอย่างนี้ภายในเวษา,าน,นี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีะจะได้อริยผลจะไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขายันอย่างนี้นะภายในวันสานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคําว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความมาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านมาทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหน,นี ให้มันไกลไอเจ้าเฮาสาวมันก็มากันมากเท่าทุกทีท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันมันชอบรักเรานี่แปลกจริงจริงแฮนั่นไม่อย่างนั้นนะนี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแกจะตายโหงแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยไอเจ้าเด็กเด็กเาสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบสิบนั่นมาฟองรักคนแก่นี่ยมันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงจริง คนลลยำนมนมทุมเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงการรักแบบนี้เขาไม่รักจริงกิเลสมันกิเลสนสอนมาถ้าว่าท่านหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าเรงเขตนี้จําไม่ได้นะว่าคนที่มาแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยไ่นอย่าไปเชื่อเพราะนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสที่มันเข้ามาผูกพัน หมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั่นใจเขาไม่มารนความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้โมโหสถางไอ้ทีว่าท่านสูงมั่งได้ปณิญามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวน่ะดันเสือกมารักพระแก่จะมีหวังอโหนไม่มีทางเองมันเป็นกิเลสสมานีหน่วยเองอดเถอะ ฉันขอลาแล้วที่ิกว่าความเกิดนี่พึงปรารถนาทําไมฉันนี้ต้องการไปแต่งงานกับเธออีกแต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านหลายดูเวลามันหมดไปแล้วที่ก็ไม่ต้องแต่งกันทีท่านไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านหลายได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือบอกฟังไว้เป็นเนติจะเป็นแบบแผนเท่านั้นช่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิยาสัยที่ท่่งคล่องแล้ว ท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอลบ,บันดาทา่านพุทธบริษัททุงท่านเวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อทีนี้ไปขอชนลหลายยงตั้งใจรวบรวมกําลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติรมาฐานคือกําหนดรู้ลมไม่ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้าในว่าพุทธเวลาใ,ใจออกในกว่าโทขนาดใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌานสำหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นให้ปฏิบัติตามอัตสยาสัยในอุิยาบทตสีจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามมัตยาใสถึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั่งสงควรสำหรับท่านสวัสดี